สุดจัด ปลัดวิเศษ องค์แชมป์งานใหญ่ ปลัดขิกยอดนิยม อันดับหนึ่งเมืองอ่างทอง หลวงพ่อกลั่น วัดอินทาวาส ขนาดเล็ก 2.5 นิ้ว งากำจัดจารมือ หัวอุดไม้ชองระอา กันคุณไสย แบบเก๋าๆ มันลึกปึ๊ก แชมป์งานศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะ โต๊ะปลัดขิกทั่วไป ประสบการณ์ปลัดขิกของท่าน มีพุทธคุณในเรื่องเมตตาค้าขายแคล้วคลาด กันเขี้ยวกันงา กันภัยอันตรายต่างๆ คุณไสย คุณผีคุณคนได้เป็นเลิศครับ